หลังจากจุดแล้วอัดแล้วก็มาเปิดพี่น้องไอ้บัดนี่ <laughs> เบิ่งต่อเลยพี่น้อง เออ เครื่องมือก็มีครีมมีซิวเด้อพี่น้องมีสกัดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เอาอิฐบล็อกนี่ออกพี่น้องเอ้ย ตุย อุ้ยตุย มอดบ่ล่ะคือสิย่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอา ส่วนมาเสียออกกัน เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยลมในจากน้องอากาศก็จักมันหยังเว้ย อากาศปั่นป่วนว่าช่วงนี้หนาว เอาออกเลย อันนี้วงไว้เด้อพี่น้องเวลาปิดเตา อีกหน่อยบ่ลากเอาติ บ่าวดงใหญ่สกัดออกเบิดทุกข้างเลยพี่น้องยกเลยบัดเทศ โอ้ดำปื้อเลยเว้ย ชันมันนี่ก่อน ผลงานพี่น้องว้าย สามชั่วโมงครับนั่นพี่น้องโอ้คักอยู่พี่น้องคัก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  เข้าท่าเข้าท่าเดี๋ยวบ่าวดงใหญ่เก็บทานนะพี่น้องเด้อว่าสิมาแล้วจังมาสรุปพี่น้องว่าได้หลายหรือได้น้อย ฮะให้เบิ่ง ก็ คักเด้อโอ้ไม้ติ้วทั้งเหมาะ พ่อยแท้ไม้ติ้วก็เลย <laughs> ได้เกือบบดเต็มถุงพี่น้องเลยมื้อนี้ได้หน่อยมื้อนี้ <laughs> เป็นจังไดน้อบ่าวดงใหญ่ก็บ่เข้าใจคือกันว่าถ่าน คือหยังถ่านหยังก็ไบโอไบโอชาบ่ฮะนะไบโอชาแหละพี่น้องเอ้ย ถ่านไบโอชาพี่น้องเอ้ยดูดิ เบิ่งดูพี่น้องปลอดปอดเป็ดมีแต่มีแต่เป็นเศษมันพี่น้องบ่เป็นก้อนเป็นแท่งเลยพี่น้องเอ้ย เออ สิมีวิธีแก้ไขแล้วคือว่าบ่าวดงใหญ่เปิดพัดลมแห้งโพดบ่ อืม มันเป็นเศษพี่น้องเป็นมุ่นๆพี่น้องเอ้ยก้อนน้อยๆปลอดปอดเป็ดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นบ่ ได้ถุงเดียว อืมคลิปนี้สิไปสิจบเท่านี้บ่เนาะจั่งใดบ่ ซอยแนะนำเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นหยังถ่านมันจังบ่รอดปอดเป็ดนี่มันเป็นเล็กๆเป็นเศษมันพี่น้องเอ้ย เออมันหรือมันเกี่ยวกับเตาบ่พี่น้องเตา หยังบ่สองร้อยลิตรนี่ถ่านไบโอชาโอซีเนาะเห็นบ่พี่น้อง เออเห็นบ่ทาง อันนี้ตะ เป็นตะแกรงมันพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่มีแต่มักซ้ำ ป้องแขนนี่พี่น้องเด้อซ้ำบีแข้งก็มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งว่าตรงใหญ่เฮ็ดนี่ อืม แบบซี่มันก็อยากท้อเลยเนาะพี่น้องเนาะถ่านบ่เป็นแท่งเลยพี่น้องเอ้ยมันเป็นเศษเป็นบลอดปอดแปดพี่น้องเอ้ย สิมีวิธีแก้ไขเลยเนาะเนาะ อ่า คลิปนี้จบจำนี้เด้อพี่น้องเด้อเออได้ถุงถุงหน่อยหนึ่งอ่ะไปละบัดนี้โชคดีสู้สู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย